ทีมสนเป็น10เลยนะ หงส์ร่วมสนแบ็คขวาดาวรุ่งบายาโดลิกในครั้งนี้ ไก่เปิดศึกหมี หงส์แย่งอัปราบัต ซิมิกาสบอกเลยว่าทุกคนกระหายการลงเล่นในรายการที่เหลือนะ เจอราร์ดเชื่อหงส์บินสูงครึ่งฤดูกาลหลังก่อนจะจบซีซั่นสวยๆในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทาง Liverpool เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่พยายามจะเซ็นสัญญากับทางอีวาน เฟรนสเนดาแบ็คขวาดาวรุ่งชาวสเปนของเรอัลบายาโดลิกอยู่ในเวลานี้ตามการรายงานจากทางอาร์ตสื่อแดนกระทิงดุโดยทางเฟรนเนด้าวัย 18 ปีกลายเป็นแข้งเนื้อหอมมากคนหนึ่งสำหรับตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้แม้จะเพิ่งประเดิมสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ของบายาโดลิกนะฮะไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองทางนี้สื่อดังอย่างทางอาร์สเนี่ยระบุเลยนะว่า Liverpool นั้นเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจดาวรุ่งรายนี้เช่นเดียวกันกับทางนิวคาสเซิลวูล์ฟแฮมป์ตันลีดส์ยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมเอเวอร์ตันและก็เซาท์แฮมป์ตันขณะที่ทีมในอิตาลีก็มีเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน และก็โรม่าให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันในเวลานี้สเปอร์กลายเป็นทีมล่าสุดที่พร้อมจะเล่นล่าตัวโซฟิยานอัปราบัตกองกลางตัวเก่งทีมชาติโมร็อกโกที่ระเบิดฟอร์มสุดยอดในฟุตบอลโลกหนนี้ โดยทางโซฟิยานอัปราบัตนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ช่วยให้โมร็อกโกนั้นเป็นชาติแรกจากแอฟริกาที่ทะลุเข้าถึงรอบตัดเชือกก่อนจะโดนสกัดดาวรุ่งโดยฝรั่งเศสที่คว้าชัยไป 2-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยฟอร์มของอัปราบัตเนี่ยทำให้หลายทีมในยักษ์ใหญ่ของยุโรปต่างสนใจที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นอาร์เตติโกมาดริดบาร์เซโลนาและก็ Liverpool แถมล่าสุดนั้นก็มีสเปอร์ร่วมวงกันอีกด้วย โดยทางฟิออเรนติน่าต้นสังกัดในการโชว์เซเรียอาเนี่ยไม่ต้องการจะปล่อยตัวกองกลางตัวเก่งรายนี้ออกจากทีมแต่หากได้ราคาที่เหมาะสมก็อาจยอมใจอ่อนก็เป็นได้ซึ่งทางเรอริพับลิก้าคาดกันว่าค่าตัวของอัปราบัตนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านยูโรขณะที่ฟิออเรนติน่าเคยจ่ายให้กับทางเวโรนาน้อยกว่า 20 ล้านยูโรตอนดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมปี 2020 นะ คอสตัส ซิมิคาสอธิบายว่านักเตะ Liverpool ทุกคนในทีมมีความกระหายแค่ไหนที่จะประสบความสำเร็จก่อนที่ฤดูกาลจะกลับมาอีกครั้งโดยหงส์แดงจะไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ 22 ธันวาคมในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 หลังจากลงเล่นในเกมสุดท้ายในศึกดูไบซุปเปอร์คัพกับทาง AC มิลานในวันศุกร์นี้โดยทางซิมิคาสเองพอใจกับการทำงานที่เขาเห็นจากเพื่อนร่วมทีมในระหว่างช่วงพักการแข่งขันฟุตบอลโลกและก็มองในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสในการปรับปรุงผลงานการแข่งขันในช่วงฤดูกาลที่เหลือโดยเขาได้บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะเพราะว่าเรานั้นแพ้ไปหลายเกมที่เราไม่อาจจะแพ้อีกแล้วซิมิคัสได้กล่าวกับทาง liverpoolfc.com นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนเด็กๆที่ซ้อมกันที่นี่ทุกคนทุ่มเทกันอย่างเต็มที่เราอยากจะอยู่ในระดับสูงที่สุดเท่าที่เรานั้นจะเป็นได้ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่น่าผิดหวังแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกนะประเด็นคือถ้าเราเนี่ยอยากจะบรรลุเป้าหมายของเราเราต้องอยู่ในจุดที่ 100% และพยายามจะชนะในเกมฟุตบอลโดยฟูลแบ็กได้กล่าวเสริมมาว่าพูดตามตรงนะเรามีโปรแกรมที่หนักมากแม้แต่ตอนที่เรามีช่วงพักเบรกนักเตะทุกคนที่นี่ก็กลับมาด้วยสภาพร่างกายที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะเราต้องทำงานเราต้องทำทุกอย่างทุกๆวันทำงานอย่างหนักผมสามารถเห็นได้จากเด็กๆทุกคนกระหายจะลงเล่นในรายการที่เหลือผมนั้นกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยในเกมถัดไป คำถามต่อมาเกี่ยวกับการฝึกซ้อมเนี่ยเขามองว่าแคมป์ฝึกซ้อมในดูไบเป็นอย่างไรโดยซิมิกาก็ได้บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากสภาพอากาศที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะอย่างที่คุณเห็นผมนั้นรู้สึกดีเสมอตอนที่ได้เจอเพื่อนๆหลังจากพักเบรกผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้กลับมาอยู่ร่วมกับทีมแน่นอนว่าเรานั้นอยากจะเล่นให้ดีเพื่อชนะในเกมเราต้องการต่อยอดผลงานในช่วงท้ายก่อนจะพักเบรกเราอยู่ที่นี่เพื่อทำงานหนักและก็สานต่อมันต่อไป คำถามต่อมาเกี่ยวกับว่าทีมเนี่ยคิดถึงกันและกันหรือไม่ตอนที่พวกเขาไม่อยู่โดยเขาได้บอกว่าใช่แน่นอนผมคิดถึงเพื่อนร่วมทีมของผมอยู่เสมอเพราะว่าผมนั้นใช้เวลากับพวกเขามากกว่าครอบครัวของผมเพราะว่าเราใช้เวลาเยอะมากใน AXA Training Center หรือตอนที่เรานั้นมีเกมหรือก่อนเกมที่เราไปพักที่โรงแรมเราใช้เวลาร่วมกันเยอะมากดังนั้นใช่แล้วผมคิดถึงพวกเขาเป็นอย่างมาก คำถามต่อมาพูดถึงนิสัยร่าเริงของเขาและคำชมเกี่ยวกับ character ของเขาจากทีมโดยทางซิมิกาสได้ตอบว่าใช่แล้วมันเป็น character ของผมมันคือบุคลิกของผมผมชื่นชมมันนะเมื่อผมอยู่กับบางคนและผมก็ชอบที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจที่อยู่กับผมซึ่งผมเองก็ชอบตอนที่เขาทำให้ผมยิ้มนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับผมแล้วและการได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันคำถามต่อมาต้องพูดถึงความต้องการที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีและเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีไปด้วยเขาได้บอกว่าใช่แน่นอนเรานั้นเล่นฟุตบอล1หรือ2ชั่วโมงเวลาที่เหลือเราต้องอยู่ด้วยกันคุณต้องยิ้มอยู่เสมอเพราะถ้าพูดตามตรงนะเรามีทุกอย่างในทีมแล้วดังนั้นลองหาเหตุผลที่จะไม่มีความสุขหรือยิ้มให้กับผมหน่อยจะได้ไหม คำถามต่อมาพูดถึงการไปพักร้อนของเขาร่วมกับทางฮาวิเอเลียสเมื่อไม่นานมานี้โดยเขาได้บอกว่าเรานั้นไม่คุยเรื่องนี้เกี่ยวกับฟุตบอลมากมายนักเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเขาเป็นเพื่อนที่ดีของผมในสโมสรดังนั้นผมสนุกกับการสารงานทุกๆนาทีที่ผมอยู่ร่วมกับเขาและเราพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างผมชอบเขามากเลยนะทั้งโดยส่วนตัวและในฐานะนักฟุตบอล คำถามต่อมาถ้าพูดถึงเกี่ยวกับการซ้อมกับด้านเทคนิคในระหว่างแคมป์ฝึกซ้อมในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าใช่แล้วเราแก้ไขหลายๆอย่างเรามีการปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าการเริ่มต้นปีนี้ไม่ดีมากมายนักสำหรับเราซึ่งเราเองก็ต้องปรับปรุงเกือบทุกอย่างนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่คุณซ้อมคุณต้องเตรียมตัวสำหรับเกมถัดไปแน่นอนว่าเรานั้นต้องเริ่มจากชนะเกมอุ่นเครื่องซึ่งตอนที่เราเล่นกับทางซิตี้ต้องทำให้แน่ใจนะว่าเราพร้อม 100% คำถามต่อมาถ้าพูดถึงเกมเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะมาถึงและความต้องการที่จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ให้ได้อีกครั้งให้ดีซิมิกาก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะสำหรับเราเราต้องพร้อม 100% เราต้องเจอกับคู่แข่งที่หินและความท้าทายที่หนักสำหรับเราดังนั้นเราต้องพร้อมเราคือ Liverpool ไม่มีอะไรเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราเสมอและสำหรับพวกเขาเช่นเดียวกันซึ่งมันจะเป็นเกมที่ดีมากสำหรับลังทั้งสองทีมชัยชนะจะกระตุ้นคุณเป็นพิเศษพูดตามตรงนะเราต้องมองแต่ละเกมแตกต่างกันออกไปถ้าเรานั้นอยากจะบรรลุเป้าหมายของเราเราต้องชนะในเกมฟุตบอลเราต้อง 100% ในตอนนั้นและเราต้องโฟกัส 100% เราต้องเอาชนะการเข้าสกัดทุกจังหวะให้จงได้ และคำถามสุดท้ายพูดถึงการแข่งขันที่ดีก่อนจะพักเบรกกลางฤดูกาลหน่อยได้ไหมซิมิคาสบอกว่าแน่นอนเราสามารถเอาชนะหลายๆอย่างเราอยู่ในการแข่งขันรายการดังนั้น ทำไมจะไม่ได้ล่ะนะเราเชื่อมั่นในปีที่แล้วตอนที่แมนซิตี้นำหน้าเราไป 14 แต้มเราอยู่ตรงนั้นเราคว้า 2 ถ้วยเราเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกและเรานั้นได้อันดับ 2 ในลีกถ้าเราเชื่อมั่นเราก็สามารถทำได้หลายเรื่องได้ในครั้งนี้ สตีเวน เจอราร์ดเชื่อว่าหงส์จะบินสูงครึ่งฤดูกาลหลังก่อนจบซีซั่นสวยๆนะโดยทางสตีเวน เจอราร์ดตำนานแข้ง Liverpool ให้สัมภาษณ์เว็บไซต์สโมสรเกี่ยวกับความคาดหวังผลงานของอดีตต้นสังกัดของตนเองในครึ่งหลังของฤดูกาลที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งหลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์วันที่ 18 ธันวาคมที่ถึงนี้โดยเจอราร์ดได้กล่าวนะว่าเชื่อว่า Liverpool จะทำผลงานใน 6 เดือนหลังสุดนี้ได้ดีเพราะนักเตะคนสำคัญหลายคนได้พักเนื่องจากไม่ได้ไปแข่งฟุตบอลโลกขณะที่ทางคนอื่นซึ่งกลับมาจากบอลโลกก็ฟิตและก็เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจจึงคิดว่าหงแดงนั้นจะทำผลงานได้ดีในครึ่งฤดูกาลหลังและก็ปิดฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งอย่างแน่นอนในครั้งนี้ แอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบวกของหงแดง Liverpool บอกว่าแข้ง Liverpool ทุกคนนั้นพร้อมอยู่เคียงข้างหลุยส์ ดิอาซปีกเพื่อนร่วมทีมชาวโคลัมเบียที่โชคร้ายมาได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำจนต้องพักยาวอีกครั้งโดยดิอาซเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าจากเกมพบกับทางอาร์เซนอลในช่วงเดือนตุลาคมและอุตส่าห์ฟื้นฟูร่างกายกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งแต่กับทางซ้อมที่ดูไบในช่วงเบรกฟุตบอลโลกเจ้าตัวนั้นโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำที่เดิมที่ทำให้ต้องถูกส่งตัวกลับไปที่อังกฤษเพื่อจะเข้ารับการผ่าตัดและคาดว่าจะต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายอีกครั้งประมาณ 3 เดือนจากนี้เลยทีเดียว เราทุกคนจะอยู่เคียงข้างกับเขา เราทุกคนจะช่วยให้เขานั้นผ่านมันไปได้ และเห็นชัดเจนเลยนะว่าเขานั้นมีเวลาอีก 2-3 เดือนข้างหน้าที่จะพยายามฟื้นตัว สิ่งที่เราทำได้ก็คือการอยู่เคียงข้างเขา อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องที่เขาต้องทำกายภาพบำบัดให้ถูกต้อง และเพื่อให้แน่ใจนะว่าเขานั้นพร้อมสำหรับช่วงสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกคนครับ